ฝาท้ายไฟฟ้า กระบะ Ranger Next Gen นะครับ มีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับนะ ก็จะมีรุ่น Basic รุ่น Advance V หนึ่ง แล้วก็รุ่น Advance V สอง เราจะมีชุดชุดมอเตอร์ไฟฟ้านะ เราจะใส่ตรงที่ด้านข้างครับ ใส่แค่ข้างเดียวนะ ข้างนี้ปกติ วิธีเปิดนะ ก็ใช้มือดึงปกตินะ ก็ดึงปกติครับ ดึงแล้วปล่อยได้เลย ครับ เขาก็จะวิธีปิดเราก็กดตรงนี้ได้เลย ดูนะ เดี๋ยวผมทำย่อให้กด อ่ามอเตอร์ไฟฟ้าก็จะเปิด ปิดขึ้น สรุปรุ่น Basic ก็คือ หนึ่ง เราจะเปิดจากมือเปิดปกติ สอง เราจะปิดจาก สวิตช์ที่ใส่ไว้ข้างในนะ โอเค อันนี้คือรุ่น Basic รุ่น Advance ก็จะเปิดจากมือเปิดได้ปกตินะ กดแล้วก็ ก็ยังได้มีปุ่มข้างในเหมือนรุ่น Basic แต่สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ เราจะมีสวิตช์ ที่อยู่บน ฝา วิธีการใช้งานก็คือถ้าเราจะปิดนะ แล้วก็กด แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว โอเค อันนี้คือรุ่น Advanced V หนึ่ง ครับ เหมือนกันครับ ถ้าจะเปิดก็ใช้ตรงมือเปิดเหมือนเดิมปกติ เปิด ก็เช่นกันครับ ก็จะมีสวิตช์ข้างในหนึ่งตัวนะ ก็จะได้สวิตช์ที่ปลายฝากระโปรงอีกหนึ่งตัว แต่สิ่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมาคือ เราสามารถใช้รีโมทครับ รีโมทเดิมของรถฟอร์ดนี่แหละครับ ในการสั่งงานปิดฝาท้ายได้ ให้เรากด ใช้รีโมทเดิมนะครับ กด unlock สองครั้งดูนะ หนึ่ง สอง ขึ้นแล้ว สรุป V สอง ก็คือรุ่น V หนึ่ง นะ แต่สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือได้สั่งงานปิดจากรีโมทครับ อ่า โอเค แค่นั้นครับ โอเค ปิดเลย อ่า โอเค อ่ะ ปิด โอเค ก็แค่กดครับ ก็จะขึ้นไปแบบนี้ เอาไหม เอากดดีๆ นั่น <laughs> โว้โอเค อ่ะ ปิดง่ายๆแบบนี้ก็ได้ครับ นะ ก็แค่กด